ผมว่าอีกไม่เกิน สองถึงสาม นาทีเนี้ย เวลเก้าสิบเก้าแน่นอนนะครับผมโคตรไวนะครับผมไวจัดๆเลยอ่ะมาจ้างบินเนี่ย เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวประสบการณ์การบินของเลเวลเก้าสิบแปดไปเก้าสิบเก้ากันนะครับผมก็อย่างที่รู้กันนะครับผมว่าเก้าสิบแปดไปเก้าสิบเก้าเนี่ยยากมากยากยากนะครับผมดังนั้นวันนี้เราจะมารีวิวกันว่าถ้าเราไปจ้างเขาบินเนี่ยเวลมันจะขึ้นไวแค่ไหนนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะผมก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะฮะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมก็คือปกติแล้วเนี่ยเก้าแปด เก้าเก้าเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่หนืดที่สุดแล้วนะครับผมเพราะมันใช้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากนะครับและด้วยตัวละครเราเนี่ยมันยังไม่ได้เก่งมากไงมันเลยฆ่ามอนค่อนข้างช้านะผมเรียกได้ว่าเป็นทางชันขึ้นเขาของใครหลายๆคนเลยนะครับแต่เดี๋ยวนี้นะครับผมมันก็มีหลายๆคนนะครับที่มารับทำการบินนะครับผมทำการบินคืออะไรทำการบินก็คือเราไปตี้กับอีกคนหนึ่งที่สามารถเก็บเวลได้ไวๆนะผมเช่นเก้าแปดเนี่ยตี้กับพวกคลาสสามได้แล้วไงเพราะมาสิบห้าเลเวลนะครับผมซึ่งคลาสสามเนี่ยมันจะมีพวก skill หมู่เก็บมอนเร็วๆนะผมอย่าง Ranger อย่างเงี้ยมี Arrow Storm นะครับผมมันก็จะเก็บมอนได้ไวมากนะครับทำให้นะครับเวลของเรามันจะขึ้นเร็วมากครับผมถึงแม้เราจะไม่ได้ช่วยตีเลยก็ตามนะครับผมดังนั้นเขาก็เลยเรียกกันว่ารับบินเขาจะพาเราบินไปนะฮะอ่ะซึ่งวันนี้นะครับผมผมก็เนี่ยแหละครับเป็นใครไปไม่ได้นักบินของเราคุณเต่านั่นเองครับผมใครอยากเก็บเลเวลใครอยากจ้างปั้นตัวละครเนี่ยสามารถติดต่อคุณเต่าไปได้เลยนะครับผมถ้าสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะฮะวันนี้นะครับเราจะไปบินกันที่จูปลอสชั้นหนึ่งนะครับผมถามว่าทำไมไม่ไปบินแมกมานะครับผมอ่าก็ต้องมาดูเรื่องของ monster ใน map นั้นๆกันก่อนนะครับผมคือ monster ในแมกมาชั้นสองเนี่ยเลเวลสูงสุดของมันก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดแค่นั้นเอง Nightmare Terror นะครับผม อี เอ็กซ์ พี ของ Nightmare Terror นะครับผมอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมเพราะด้วยความที่เลเวลมันแค่หนึ่งร้อยเจ็ดไงนะครับส่วนของจูปลอสชั้นหนึ่งนะครับผม อี เอ็กซ์ พี ของมันอยู่ที่ สองพันสองร้อย ต่อหนึ่งตัวนะครับผมก็จะเห็นว่ามันต่างกันถึงประมาณหกร้อยเลยนะครับผมและยังไม่พอนะครับผมจำนวน monster นะครับผม ตัววีนาตู้เนี่ยหรือว่าไอหุ่นที่เราเรียกกันเนี่ยมันมีถึงสองร้อยหกสิบตัวใน map นะครับผมแต่ถ้าเป็นแมกมาชั้นสองเนี่ยจะมี monster แค่ประมาณร้อยกว่าตัวแค่นั้นเองครับผมนับรวมทุกๆชนิดเลยนะนะครับผมดังนั้นเนี่ยจูบลอสมันเลยเป็นที่ที่ดีมากๆครับผมถามว่าทำไมต้องเก้าสิบแปดขึ้นไปเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบห้าได้ไหมไม่ได้ครับผมเพราะว่าจูบลอสเนี่ยวีนาตู้มันเลเวลหนึ่งร้อยสิบสามนะครับผมคนที่แชร์ได้ก็ต้องมีตั้งแต่เก้าสิบแปดขึ้นไปนะครับผมดังนั้นเนี่ยเก้าสิบแปดเขาก็เลยไปรับบินกันที่จูปลอสเพราะมันเร็วกว่าแมกมานั่นเองนะครับอ่ะสาธยายไปเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าผมใช้อะไร buff กันบ้างนะครับ มาดูเรื่องของของเพิ่ม เอ็กซ์ พี กันก่อนนะผมอย่างแรกก็คือ วี ไอ พี นะครับผม วี ไอ พี เนี่ยเราสามารถซื้อได้ใน Cash Shop นะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับมันจะเป็น วี ไอ พี สามสิบวันนะครับผมเพิ่ม เอ็กซ์ พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อันที่ผมจะใช้ก็คือนี่ครับเป็น Battle Manual ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะได้รู้ว่าเอ้ยเวลาเขาบินกันทั่วไปเนี่ยก็กดกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละนะครับผมก็ ยี่สิบ บวก ห้าสิบ นะผมแล้วผมมีปากโป่ง Deviling Balloon นะครับเพิ่ม เอ็กซ์ พี อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างสูงแล้วนะครับเกือบเกือบสองเท่าแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจาก เก้าสิบแปด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไป เก้าสิบเก้า เนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรารอนักบินมารับก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะผมบอกเลยว่าน่าจะขึ้นเร็วมากนะครับผม
ใช่ ผมไม่น่าติดอะไรละ
โอเคได้ครับ
ไป
อ่ะโอเคครับผมตอนนี้ก็ทำการกดคูณเรียบร้อยแล้วนะครับผมคุณเต่าก็ทำการบินเรียบร้อยนะฮะ
ได้ตัวเท่าไหร่ครับของคุณไอ
ตัวละ สามพัน นะฮะ อันนี้คือจอที่รับบินนะครับผมของคุณเต่าเขานะฮะแล้วก็อันนี้นะผมตอนนี้ได้ อี เอ็กซ์ พี ตัวละ สามพัน นะฮะแล้วก็มันมีอันนึงที่ผมสงสัยนะผมคุณเต่าเขาให้ลองก็คือกระเป๋าใหม่นะผม Candy Backpack นะครับผมโอเคอันนี้ก็เป็นหน้าจอของคุณเต่านะผมที่เขารับบินอยู่นะครับเขาก็ใช้เป็นอ่า Rebellion นะครับผมในการบินนะครับผม อี เอ็กซ์ พี เนี่ยตอนนี้กดคูณนะผมตัวละ สามพัน นะฮะแล้วก็มีข้อสงสัยหนึ่งที่คุณเต่าฝากมาลองนะครับก็คือ Candy Back Backpack เนี่ยด้วยความสามารถที่มันบอกว่าตีบวกสิบสองครับผมแล้วก็มีต่ออีกว่าเมื่อตัวละครต่ำกว่าเลเวลร้อยจะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็เลยสงสัยกันว่าเอ้ย มันจะได้ที่บวกสิบสองหรือว่าใส่ปุ๊บแล้วได้เลยเพราะมันไม่บอกไงว่ามันแบ่งตรงไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะ กดใส่ปุ๊บ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มเหมือนจะขึ้นมานิดนึงนะครับผม เห็นปะเป็น สามพันสี่ร้อย สามพันสี่สิบ นะฮะเฮ้ย อี พี ขึ้นนะผม อี พี ขึ้นนะครับเนี่ยมันขึ้นเป็นเลข สามพันสี่สิบ เลยปกติเนี่ยไม่มีเลข สามพันสี่สิบ นะผมมีแค่ สามพัน เป๊ะๆนะฮะ แสดงว่ากระเป๋านี้นะครับผมไม่จำเป็นต้องตีบวกสิบสองนะครับผมขอแค่ บวกศูนย์ก็สามารถเพิ่ม อี พี ได้แล้วนะครับเฮ้ยผมว่าเฮ้ยกระเป๋านี้โอเคเลยนะ <laughs> อันนี้คุณเต่าก็ให้มาลองดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับเฮ้ยมันโอเคมันได้อยู่ได้อยู่นะครับ เพิ่ม อี พี สิบเปอร์เซ็นต์ กับเลเวลที่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยนะครับผมและเลเวลมากกว่าหนึ่งร้อยเพิ่มแค่สี่เปอร์นะฮะเป็นกระเป๋าที่เพิ่ม อี พี ได้เยอะมากครับผมเป็นชุดป้องกันที่เพิ่ม อี พี ได้เยอะมากนะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็คุณเต่าให้อันนี้มาด้วยนะครับก็คือ Iron Fist Card มันเป็นการ์ดที่เพิ่ม อี พี ของไร้รูปร่างผม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่โดนมอนตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์นะครับผมแต่ไม่เป็นไรผมเราดูเฉยๆนะครับผม แล้วตอนนี้ผ่านไปทั้งสิ้น ประมาณสี่นาทีนะครับผมจากเจ็ดสิบห้าขึ้นเป็น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะใช้ประมาณกี่นาทีผมว่าไม่ถึงสิบแน่เลยอ่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะจากเจ็ดสิบห้าขึ้นมาเป็นอ่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะนะครับเนี่ยตอนนี้เพิ่งไปสี่นาทีเองนะครับผมคือผมมีของเพิ่ม อี พี แค่ สองสาม อย่างครับผมมีมีนี่ห้าเปอร์นะผมอันนี้สิบเปอร์นะครับรองเท้าอีกสิบเปอร์นะฮะแล้วก็กดคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วี ไอ พี นะฮะ ก็เรียกว่าของดีนะครับผมคลิปนี้หลุดไปนี่กระเป๋านี้น่าจะมีราคาขึ้นอีกหน่อยนะผมเอาไว้เก็บเลเวลตัวเด็กนะครับเดี๋ยวเราไปซื้อก่อนปล่อยคลิปแล้วกันนะครับเก็บไว้ใช้เองนะฮะโอ้ดีจริงนะผมเห็นนายพรแค่ไม่กี่ เอ็ม เองนะครับผมต้องซื้อเก็บไว้สักอันหนึ่งแล้วนะครับเผื่อไว้ปั้นตัวเด็กอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ย เราก็ใส่มัฟหนอนก็ได้อะไรไม่ได้เท่าไหร่นะผมเอามาใส่นี้เพิ่ม อี พี สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เก็บไว้ไวๆดีกว่านะครับเดี๋ยวลองถอดดูนะผมว่าเมื่อกี้ สามพันสี่สิบ นะผมจะลดลงไหมนะครับนี่ครับผมเห็นไหมลดลงนะผมมันลดลงไปนะผมเนี่ยเหลือ สองพันแปดร้อย นะผมมี สามพัน ถ้วนนะฮะ เก้าร้อย ก็มีนะครับเห็นว่าเฮ้ยเพิ่มเพิ่มได้จริงนะผมคือไม่จำเป็นต้องต้องบวกก็ได้นะครับครบนะฮะของดีของดีนะครับผมไข่ใหม่นะผมไข่ใจกล้าวนะฮะ ใครอยากรู้ไปโดนกันได้นะครับโอ้ อี พี โคตรไหลนะครับผมนี่ครับใครสนใจมาจ้างคุณเต่าเก็บเลเวลนะครับผมห้านาที เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมเพราะนี่มันกดไปเนี่ยห้านาทีเป๊ะๆเลยเนี่ยนะครับผม จากเจ็ดสิบห้าขึ้นเป็น เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผมว่าอีกไม่เกิน สองถึงสาม นาทีเนี้ย เวลเก้าสิบเก้าแน่นอนนะครับผมโคตรไวนะครับผมไวจัดๆเลยอ่ะมาจ้างบินเนี่ย นี่แหละครับใครไม่มีเวลาผมกำตังนะผมแป๊บเดียวนะครับผมเจ็บจึกเดียวแล้วเสร็จเลยนะฮะอีกแค่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดแปด เปอร์นะครับผมอีก ศูนย์จุดแปด เปอร์เท่านั้นนะครับผม เนี่ยเมื่อกี้คุณเต่าบินยิงไปแล้วนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมใช้เวลาไปทั้งสิ้น ห้านาทีกับสี่สิบวินาทีนะครับ โอเคเดี๋ยวบอกคุณเต่าก่อนนะฮะ อ่าเสร็จแล้วครับคุณเต่า
เดี๋ยวสิไวจัง
อ่าใช้เวลาไปทั้งสิ้นห้านาทีกับสี่สิบวินาทีนะครับผมจาก เก้าสิบแปด เจ็ดสิบห้า เปอร์ไปหนึ่งร้อยนะฮะก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ผมว่า
น่ะจบได้ในประมาณห้านาทีกว่าๆแค่นั้นเองครับผมถ้าหนึ่งเลเวล
นั่นหมายความว่า ยี่สิบนาที
เออประมาณนั้นน่ะจบได้ในครึ่งชั่วโมงแน่นอนนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมก็เสร็จกันไปนะครับผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจาก เก้าสิบแปด เจ็ดสิบห้า เปอร์ถึง เก้าสิบเก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใช้เวลาเพียงแค่ห้านาทีสี่สิบวินาทีเท่านั้นนะครับผมก็เรียกง่ายๆว่าถ้าหนึ่งเวลนะเก็บตั้งแต่เก้าสิบแปดยันเก้าสิบเก้าเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณแค่ยี่สิบกว่านาทีเท่านั้นนะผมเรียกว่าหนึ่งคูณจบเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจ้างคุณเต่าบินนะผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ของคุณเต่าไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับผมและสำหรับใครที่เป็น member ของ Kamonway นะผมถ่ายรูปหน้า member ไปให้คุณเต่าเลยนะผมจะได้ส่วนลดทันทีนะครับผมก็คุณเต่าเนี่ยรับทุกอย่างนะผมตั้งแต่กลางทางหนึ่งถึงเก้าเก้านะครับผมหรือว่าจะเก้าแปดไปเก้าเก้าก็รับนะครับผมคือเรียกว่าเอาอันไหนได้หมดนะผมคุณเต่าจัดให้ได้นะครับผมใครที่สนใจนี่กดเข้าไปเลยนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวขอตัวไปซื้อกระเป๋าก่อนนะครับผมของเขาดีจริงๆนะผม อี พี สิบเปอร์เซ็นต์ แบบไม่ต้องตีบวกเนี่ยนะฮะไปบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ